สวัสดีค่ะ การใส่สายสวนฟอกเลือดชนิดมีกระเปาะ มักใช้ในผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย และมีความจำเป็นต้องได้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และยังไม่มีหลอดเลือดอื่นสำหรับฟอกเลือดค่ะ
ลักษณะสายสวนฟอกเลือดชนิดมีกระเปาะ เป็นสายสวนนำเลือดชนิด2ช่องอยู่ในท่อเดียวกัน ใช้เป็นท่อนำเลือดเข้าเครื่องไตเทียม และนำเลือดออกจากเครื่องไตเทียมกลับเข้าสู่ตัวผู้ป่วย มีกระเปาะหุ้มสายไว้ ช่วยทำหน้าที่เป็นกำแพงป้องกันไม่ให้เชื้อโรคผ่านเข้าสู่หลอดเลือดได้ โดยจะถูกฝังไว้ใต้ผิวหนัง ทำให้คาสายฟอกไว้ได้นานกว่า สายสวนชนิดชั่วคราวชนิดไม่มีกระเปาะ วัสดุที่นำมาทำเป็นสายนิยมใช้เป็นโพลียูรีเทน ซิลิโคน หรือโพลีเอทิลีน มีคุณสมบัติเข้ากันกับเนื้อเยื่อมนุษย์ได้ดี มีลักษณะนิ่ม มีความยืดหยุ่นสูง และอ่อนตัวเมื่ออยู่ในอุณหภูมิของร่างกายค่ะ ตำแหน่งที่นิยมใส่สายสวนฟอกเลือดชนิดมีกระเปาะ นิยมใส่บริเวณคอ ในบางรายที่มีปัญหาการอุดตันของหลอดเลือดที่คอ มักจะใส่ไว้บริเวณขาหนีบค่ะ การใส่สายสวนฟอกเลือดชนิดมีกระเปาะ ใช้เวลาในการใส่ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง มักนิยมฉีดยาชาเฉพาะที่เพื่อระงับการเจ็บปวดเท่านั้นค่ะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการเตรียมตัวดังนี้ค่ะ งดยาละลายลิ่มเลือดไม่น้อยกว่า 7 วันหากไม่มีข้อห้าม หรือต้องได้รับความเห็นจากแพทย์ทางด้านโรคหัวใจและหลอดเลือด หากกำลังรักษาเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่ ก่อนการใส่สายสวน ผู้ป่วยจะต้องได้รับการตรวจเลือด เพื่อประเมินความผิดปกติการแข็งตัวของเลือด ในรายที่มีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด เลือดหยุดยาก หรือมีเกล็ดเลือดต่ำ จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนการใส่สายสวนนะคะ ต้องควบคุมน้ำหนักไม่ให้มีภาวะน้ำเกิน เพราะจะทำให้มีอาการเหนื่อยหอบ นอนราบไม่ได้ ในรายที่มีปัญหาในการควบคุมน้ำหนัก แพทย์จะพิจารณาเลื่อนการใส่สายสวนออกไปก่อน หลังการใส่สายสวนฟอกเลือดชนิดมีกระเปาะ สามารถใช้ฟอกเลือดได้ทันทีค่ะ หลังการใส่สายสวน ควรงดให้ยาละลายลิ่มเลือดขณะฟอกเลือด เพื่อป้องกันภาวะเลือดออก ภายใน 24 ชั่วโมงหลังการใส่สายสวน ไม่ควรใช้แขนข้างที่ใส่ดันตัวให้ลุกนั่ง เพราะอาจทำให้เลือดออกมามากขึ้นได้นะคะ ในช่วง 2-4 สัปดาห์หลังการใส่ ไม่ควรขยับแขน หัวไหล่ กางแขนหรือหมุนแขนข้างที่ใส่สายสวนมากจนเกินไป เพราะจะมีผลต่อการหายของแผลและการยึดติดของกระเปาะหุ้มสายค่ะ ดูแลแผลไม่ให้เปียกน้ำ ไม่แนะนำให้อาบน้ำโดยการใช้ขัน ตักน้ำราดตัว หรือใช้ฝักบัว แนะนำใช้วิธีการเช็ดตัวเพื่อป้องกันแผลเปียกน้ำ หากแผลเปียกต้องรีบทำแผลใหม่ทันทีนะคะ ดูแลผ้าก๊อซปิดแผลให้สะอาดอยู่เสมอ ห้ามแคะ แกะ เกา บริเวณผ้าก๊อซปิดแผล หากแผลสกปรก หรือผ้าก๊อซปิดแผลเปิดออก ให้ทำแผลใหม่ค่ะ ควรใส่เสื้อที่ติดกระดุมด้านหน้า เพื่อไม่ให้สายถูกดึงรั้ง สะดวกต่อการทำความสะอาดและการใช้งานฟอกเลือดค่ะ หากมีอาการผิดปกติเหล่านี้ให้รีบกลับมาพบแพทย์ทันทีนะคะ ภายหลังการใส่สายสวน มีเลือดซึมออกมาจำนวนมาก จนทะลุออกมานอกผ้าก๊อซที่ปิดแผลไว้ มีอาการไข้ หนาวสั่น อาการบวมแดงร้อน หรือรู้สึกเจ็บบริเวณที่ใส่สาย มีหนองไหล มีกลิ่นเหม็น สายสวนด้านใดด้านหนึ่ง หรือทั้งสองด้าน มีการอุดตัน ดูดเลือดไม่ออก หรือดูดออกยาก ใช้ฟอกเลือดไม่ได้ หรือมีอัตราการดึงเลือดขณะฟอกเลือดน้อยจนเกินไป มีการเลื่อนของสาย ตัวสายโผล่ทะลุผิวหนัง หรือกระเปาะหุ้มสายเลื่อนออกมาจากผิวหนังบริเวณทางออกค่ะ
การดูแลตนเองสำหรับผู้ป่วยใส่สายสวนฟอกเลือดชนิดมีกระเป๋าที่ถูกต้อง มีความสำคัญมากนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งาน ลดอัตราการติดเชื้อ และทำให้ผู้ป่วยได้รับการฟอกเลือดที่เพียงพอ และยังส่งผลให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นด้วยค่ะ